เรื่องราวความรักต้องห้ามนะครับระหว่างคุณครูกับนักเรียนสาวที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อความรักในครั้งนี้ฮิบิกิเด็กสาวมัธยมปลายวัย สิบหก ปีนะครับที่แอบหลงรักอาจารย์หนุ่มอย่างสุดหัวใจแต่ด้วยความสัมพันธ์ต้องห้ามของคุณครูกับนักเรียนทำให้ต้องปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้สุดท้ายเนี่ยฮิบิกิจะจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงแล้วทั้งคู่จะสมหวังในความรักครั้งนี้หรือเปล่าไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง My Teacher หัวใจฉันแอบรักเซนเซ หนังได้เริ่มมาที่โรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะได้พบกับฮิบิกินางเอกของเรื่องนี้เธอเนี่ยเป็นเด็กสาวมัธยมปลายที่กำลังฟังการประถมนิเทศวันเปิดเทอมวันแรกอยู่ฮิบิกิเนี่ยนั่งฟังอาจารย์ใหญ่จนเริ่มง่วงนะครับแล้วสายตาเนี่ยก็เหลือบไปเห็นอาจารย์หนุ่มที่กำลังยืนหาวเพราะว่าง่วงนอนเหมือนกับเธอและอาจารย์คนนี้ก็คือโคซาคุอิโต้พระเอกของเรานั่นเองครับพระเอกนั้นก็เป็นอาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์เขานั้นเป็นคนท่าทางเย็นชาเงียบขรึมแล้วพระเอกเนี่ยก็หันมาสบตาเข้ากับนางเอกพอดีครับแล้วนาทีนั้นเนี่ยเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเธอเนี่ยตกหลุมรักชายคนนี้เข้าซะแล้วจากนั้นหนึ่งปีต่อมานะครับในเช้าวันหนึ่งนางเอกกับจิกุสะและก็โคสุเกะเพื่อนสนิททั้งสองคนของนางเอกนะครับกำลังวิ่งไปที่ตู้ล็อกเกอร์ของอาจารย์คนหนึ่งแล้วเพื่อนสาวก็ขอให้นางเอกเอาจดหมายรักไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ของอาจารย์ที่ปรึกษาที่เพื่อนสาวเนี่ยแอบชอบอยู่นะครับแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ดันจำตู้ผิดซะอย่างนั้นเอาไปใส่ตู้ล็อกเกอร์ของพระเอกแทนนางเอกก็เลยต้องเข้าไปหาพระเอกที่ห้องพักอาจารย์ครับเพื่อจะขอจดหมายรักของเพื่อนสาวคืนพอนางเอกไปถึงเนี่ยก็เจอพระเอกกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นางเอกก็เลยถามพระเอกไปนะครับว่าเห็นจดหมายของเธอหรือเปล่าพระเอกเนี่ยก็ถามกลับมานะครับว่าเป็นจดหมายของเธอเหรอนางเอกเนี่ยก็รีบปฏิเสธไปนะครับว่าไม่ใช่เป็นจดหมายของเพื่อนสาวเธอต่างหากพระเอกเนี่ยก็เลยหยิบจดหมายส่งคืนให้กับนางเอกครับและในตอนนั้นเนี่ยนางเอกก็มองมาที่มือของพระเอกแล้วก็คิดในใจนะครับว่ามือนั้นใหญ่จังแล้วจากนั้นเนี่ยนางเอกก็รีบคว้าจดหมายพร้อมกับวิ่งออกมาจากห้องแต่พระเอกเนี่ยก็เรียกชื่อนางเอกไว้และก็ฝากบอกเพื่อนของนางเอกด้วยนะครับว่าให้ตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นหน่อยนะต่อมาเมื่อนางเอกเอาจดหมายรักมาคืนให้กับเพื่อนนะครับทั้งสามคนเนี่ยก็เห็นนะครับว่าพระเอกได้เปิดอ่านจดหมายนั้นแล้วแถมยังแก้คำผิดที่เขียนในจดหมายมาให้อีกด้วยซึ่งในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังนั่งคุยกันอยู่อาจารย์ที่ปรึกษากับอาจารย์ศิลปะเนี่ยก็เดินเข้ามาพอดีครับเพื่อนสาวกับเพื่อนชายของนางเอกก็รีบวิ่งไปหาอาจารย์ทั้งสองเพราะว่าแอบชอบอาจารย์เหมือนกันและเพื่อนชายเนี่ยก็พยายามจะจีบอาจารย์ศิลปะครับแต่อาจารย์เนี่ยก็ไม่สนใจเพราะเห็นว่าเป็นแค่เด็กมัธยมปลายเท่านั้นจากนั้นในชั่วโมงเรียนอาจารย์ที่ปรึกษานางเอกก็ได้ยินเสียงนักเรียนทุกคนเนี่ยเรียกชื่ออาจารย์อิโต้ครับและเมื่อเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเธอก็เห็นพระเอกเนี่ยนอนหลับอยู่บนโต๊ะในสนามนางเอกก็เลยรีบโยนหนังสือลงไปนะครับเพื่อจะปลุกให้เขาตื่นและก็ส่งภาษามือบอกพระเอกนะครับว่าถึงเวลาสอนแล้วและพอถึงชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์พระเอกเนี่ยก็เอาหนังสือที่นางเอกโยนลงไป เอามาตีหัวนางเอกเบาๆนะครับแล้วก็บอกว่าเกือบทำครูตายแล้วไหมล่ะขอบใจมากๆนะซึ่งในระหว่างที่เรียนประวัติศาสตร์อยู่พระเอกเนี่ยก็เขียนประโยคนึงในการสอนนะครับว่าทุกชั่วโมงที่สูญเสียไปอย่างไร้ค่าจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลังนางเอกเนี่ยก็รู้สึกชอบประโยคนี้มากครับก็เลยจดเอาไว้ในสมุดต่อมาในเย็นวันนั้นนะครับระหว่างที่นางเอกเดินกลับบ้านเธอเนี่ยก็รู้สึกเหมือนมีผู้ชายกำลังเดินตามมานางเอกเนี่ยก็เริ่มกลัวครับแล้วก็ออกวิ่งชายคนนั้นเนี่ยก็ยังวิ่งตามเข้ามาใกล้นางเอกเนี่ยก็วิ่งจนล้มครับแล้วรถของพระเอกเนี่ยก็ขับผ่านมาพอดีและก็ลงมาจากรถพอนางเอกเห็นพระเอกก็รีบวิ่งเข้าไปกอดทันทีครับแล้วก็พูดนะครับว่าอาจารย์คะหนูกลัวมากเลยพระเอกเนี่ยก็หันไปดูครับและก็เห็นชายที่กำลังวิ่งตามมาซึ่งก็เป็นแค่คนที่วิ่งออกกำลังกายธรรมดาเท่านั้นพระเอกเนี่ยก็เลยแอบขำในความโก๊ะของนางเอกแล้วจากนั้นพระเอกก็พานางเอกไปทำแผลครับแล้วก็โทรตามพ่อแม่นางเอกให้มารับกลับบ้านซึ่งในระหว่างที่รอแม่กับพ่อมารับนะครับพระเอกเนี่ยก็ยังซื้อนมสตรอเบอรี่ให้นางเอกกินและตอนนั่งรถกลับบ้านนางเอกก็ได้มองกล่องนมที่พระเอกให้แล้วก็บ่นนะครับว่าคงจะเห็นเราเป็นเด็กสินะจากนั้นวันต่อมานะครับเพื่อนชายก็ชวนนางเอกกับเพื่อนสาวไปหาอาจารย์ศิลปะที่บ้านพักนะครับแต่พอไปถึงเนี่ยก็ดันไม่รู้นะครับว่าอาจารย์เนี่ยพักอยู่ห้องไหนก็เลยส่งเสียงดังจนพระเอกเนี่ยออกมาดุสุดท้ายเนี่ยก็เลยได้เข้าไปนั่งเล่นในห้องของพระเอกแทนแล้วสักพักหนึ่งเพื่อนสาวก็ได้ยินเสียงรถของอาจารย์ที่ปรึกษาขับเข้ามาครับพอวิ่งออกไปดูก็เห็นอาจารย์ที่ปรึกษากับอาจารย์ศิลปะเนี่ยกลับมาด้วยกันเพื่อนชายก็ถามอาจารย์ศิลปะนะครับว่าเป็นแฟนกันเหรออาจารย์ศิลปะเนี่ยก็ปฏิเสธไปครับและก็บอกว่าแค่ขอติดรถมาเท่านั้นแล้วอาจารย์ศิลปะก็หันไปสบตากับพระเอกเอ๊ะมี something หรือเปล่าเนี่ยจากนั้นในวันต่อมานะครับชั่วโมงเรียนเพื่อนสาวก็แอบส่งจดหมายน้อยคุยกับนางเอกเรื่องที่สงสัยว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นแฟนกับอาจารย์ศิลปะหรือเปล่าจนอาจารย์ที่สอนอยู่เนี่ยจับได้นะครับว่าเธอเนี่ยแอบคุยกับนางเอกก็เลยโดนอาจารย์ทำโทษให้ทำแบบฝึกหัดส่งภายในวันนี้นางเอกเนี่ยก็นั่งทำแบบฝึกหัดคนเดียวจนเลิกเรียนพระเอกเนี่ยก็มาเจอครับแล้วก็บอกให้นางเอกกลับบ้านได้แล้วเพราะอาจารย์ที่ทำโทษเนี่ยกลับไปแล้วแต่นางเอกก็ยืนยันนะครับว่าเธอจะต้องทำตามที่รับปากเอาไว้พระเอกเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยนางเอกทำแบบฝึกหัดจนเสร็จครับและก็ขับรถพานางเอกไปส่งที่บ้านซึ่งในระหว่างที่อยู่บนรถของพระเอกนางเอกก็แอบเห็นข้อความในมือถือพระเอกครับที่อาจารย์ศิลปะเนี่ยส่งมานัดให้พระเอกไปเจอในวันพรุ่งนี้ที่ห้องศิลปะแล้วในวันต่อมาเนี่ยนางเอกก็สงสัยนะครับว่าอาจารย์ศิลปะเนี่ยมีเรื่องอะไรคุยกับพระเอกก็เลยแอบไปดูและเพื่อนชายนางเอกเนี่ยก็มาเห็นอยู่พอดีทั้งคู่ก็เลยแอบเข้าไปในห้องศิลปะด้วยกันครับแล้วเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยินอาจารย์ศิลปะคุยกับพระเอกโดยอาจารย์ศิลปะเนี่ยก็บอกพระเอกนะครับว่าช่วยไปบอกกับอาจารย์ที่ปรึกษาว่าให้เลิกมายุ่งกับเธอได้ไหมเพราะว่าฉันเนี่ยมีคนที่ชอบอยู่แล้วพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเป็นเพื่อนกับผมผมไม่อยากจะยุ่งมันไม่ดีแล้วอาจารย์ศิลปะก็บอกกลับพระเอกมานะครับว่าคุณก็รู้ดีว่าฉันรู้สึกยังไงกับคุณแต่พระเอกก็ปฏิเสธไปนะครับว่าขอโทษนะครับในหัวผมเนี่ยมีแต่เรื่องงานแล้วพระเอกเนี่ยก็ขอตัวกลับไปครับปล่อยให้อาจารย์ศิลปะเนี่ยยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจซึ่งนางเอกกับเพื่อนชายเนี่ยก็แอบเห็นแล้วก็ได้ยินทุกอย่างเพื่อนชายนั้นก็โมโหพระเอกมากครับที่ทำให้อาจารย์ศิลปะนั้นเสียใจ และก็บอกนะครับว่าจะไปชกหน้าพระเอกเพื่อสั่งสอนแต่นางเอกนั้นก็รีบห้ามเอาไว้และก็บอกกับเพื่อนชายนะครับว่าถ้าเกิดว่าแกชกพระเอกฉันก็จะชกแกด้วยทำให้เพื่อนชายเนี่ยรู้ได้ทันทีนะครับว่านางเอกก็แอบรักพระเอกอยู่เหมือนกันต่อมาในบ่ายวันหนึ่งครับฟูจิโอกะนักกีฬาชมรมยิงธนูต่างโรงเรียนก็ได้มาขอใช้สนามฝึกยิงธนูที่ชมรมของนางเอกแล้วฟูจิโอกะเนี่ยก็บังเอิญได้ยินเพื่อนนางเอกคุยกันครับเรื่องที่นางเอกแอบชอบพระเอกอยู่แถมฟูจิโอกะเนี่ยก็สังเกตเห็นนะครับว่าฝีมือการยิงธนูของนางเอกเนี่ยตกลงจากเดิมไปอย่างมากแล้วในช่วงเย็นระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับเพื่อนสาวก็เล่าให้นางเอกฟังนะครับว่าช่วงใกล้สอบแบบนี้พระเอกมักจะติวหนังสือให้นักเรียนตอนเย็นจนบางทีเนี่ยนอนค้างที่โรงเรียนด้วยเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นห่วงการเรียนของนักเรียนทุกคนนางเอกได้ฟังแบบนั้นก็เลยคิดบางอย่างได้ครับแล้วเธอเนี่ยก็รีบวิ่งกลับมาที่โรงเรียนและก็เข้าไปหาพระเอกที่ห้องพักครูและก็ได้เห็นพระเอกเนี่ยกำลังหลับอยู่นะครับพอเดินเข้าไปใกล้เนี่ยพระเอกก็ตื่นนางเอกก็เลยถามพระเอกนะครับว่าหนูชอบอาจารย์ได้ไหมพระเอกนั้นก็มองหน้านางเอกนะครับแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าอย่ามาชอบครูเลยเพราะครูเนี่ยเป็นครูและเธอก็เป็นนักเรียนนางเอกนั้นก็เถียงกลับไปนะครับว่าแค่ชอบก็ไม่ได้เหรอทุกชั่วโมงที่สูญเสียไปอย่างไร้ค่าจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลังคำพูดที่อาจารย์เคยสอนหมายความว่าเราควรจะใช้ชีวิตให้เต็มที่เพื่ออนาคตของเราเองใช่ไหมหนูไม่อยากจะเสียใจภายหลังแล้วนางเอกก็ต่อรองไปอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่าเธอทำคะแนนวิชาประวัติศาสตร์ได้เกินเก้าสิบคะแนนจะขอชอบอาจารย์ได้ไหมพระเอกเนี่ยก็ได้แต่มองหน้านางเอกครับแล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆก่อนที่จะถามนะครับว่าคราวก่อนเนี่ยสอบได้กี่คะแนนนางเอกก็ตอบกลับมานะครับว่าได้ห้าสิบหกคะแนนค่ะแต่หนูจะพยายามจากนั้นในวันต่อมานะครับนางเอกก็เล่าเรื่องที่ไปสารภาพรักกับพระเอกให้กับเพื่อนฟังเพื่อนก็ถามนะครับว่าแล้วสรุปผลเป็นยังไงนางเอกนั้นก็ยิ้มนะครับแล้วก็บอกกลับมานะครับว่าไม่สำเร็จหรอกแต่ว่าอาจารย์ก็ยิ้มนิดนึงนะฉันไม่รู้ความหมายหรอกแต่มันก็รู้สึกดีและหลังจากวันนั้นนะครับนางเอกเนี่ยก็มุ่งมั่นตั้งใจอ่านหนังสือทบทวนวิชาประวัติศาสตร์หวังจะทำคะแนนให้ได้เกินเก้าสิบคะแนนตามที่เคยได้บอกกับพระเอกเอาไว้จากนั้นหลายวันต่อมานะครับในชั่วโมงศิลปะอาจารย์ก็ได้ขอให้นางเอกช่วยเก็บของหลังเลิกเรียนแล้วก็พูดถึงพระเอกขึ้นมานะครับว่าอาจารย์อีโต้เนี่ยเป็นคนอ่อนโยนบุคลิกภายนอกดูแข็งกร้าวแต่พอใจดีกับใครเข้าหน่อยก็มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนพิเศษโดยเฉพาะกลุ่มเด็กวัยรุ่นอย่างพวกเธอนะนางเอกเนี่ยก็พยายามปฏิเสธไปครับเพราะกลัวว่าอาจารย์ศิลปะจะโกรธที่เธอพยายามจะใกล้ชิดกับพระเอกแล้วนางเอกก็วิ่งออกมาเจอกับพระเอกที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เธอก็เลยเดินเข้าไปข้างหลังครับแล้วก็เอามือเนี่ยปิดตาพระเอกเอาไว้พระเอกเนี่ยก็ดึงมือนางเอกออกนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าเลิกวุ่นวายกับคุณครูสักทีอย่าเอาชีวิตม.ปลายของเธอมาเสียเวลากับคุณครูเลยครูเนี่ยตอบรับความรู้สึกของเธอไม่ได้หรอกนางเอกก็ถามกลับไปนะครับว่าอาจารย์รำคาญเหรอพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าใช่น่ารำคาญนางเอกนั้นก็เสียใจมากครับแล้วก็รีบวิ่งหนีไปแล้วในคืนนั้นนางเอกก็ได้ไปขอนอนค้างกับบ้านเพื่อนสาวจากนั้นในเช้าวันต่อมานะครับนางเอกก็ให้เพื่อนสาวแต่งหน้าให้เพื่อนชายนั้นก็ทักนะครับว่าทำไมหน้าเป็นแบบนั้นไม่เหมือนเธอเลยสักนิดนางเอกเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับหลังจากที่ถูกพระเอกปฏิเสธไปเพื่อนในห้องเนี่ยก็เลยชวนนางเอกไปนัดบอร์ดกับนักเรียนชายต่างโรงเรียนนางเอกนั้นก็อยากจะประชดชีวิตที่อกหักครับก็เลยตอบตกลงที่จะไป แล้วในเย็นวันนั้นเนี่ยเพื่อนสาวกับเพื่อนชายของนางเอกก็มาหาพระเอกที่ห้องพักครูครับแล้วเพื่อนสาวก็ต่อว่าพระเอกที่ทำให้นางเอกนั้นเสียใจ และก็บอกนะครับว่านางเอกจะไปนัดบอร์ดกับนักเรียนชายต่างโรงเรียนที่ร้านคาราโอเกะจะเสียคนหรือเปล่าก็ไม่รู้พระเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่ามันก็ไม่เกี่ยวกับครูสักหน่อยเพื่อนชายนั้นก็โมโหครับแล้วก็บอกกลับไปนะครับว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีก็ได้นะอยากให้อาจารย์ทำดีกับเธอหน่อยแต่พระเอกเนี่ยก็ทำท่าไม่สนใจเลยครับแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ออกจากห้องไปเพื่อนชายนั้นก็เลยตะโกนบอกพระเอกไปนะครับว่านางเอกไปที่ร้านคาราโอเกะหน้าสถานีไปดูเธอหน่อยนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่นางเอกกำลังไปนัดบอร์ดนะครับและด้วยความที่เธอเนี่ยไม่ชอบอยู่แล้วเธอก็เลยรู้สึกไม่สนุกครับแล้วมันก็มีนักเรียนชายคนนึงเนี่ยเข้ามาหาแล้วก็เริ่มลวนลามเธอนะครับนางเอกก็เลยรีบวิ่งออกมาจากร้านคาราโอเกะและในระหว่างที่เดินกลับบ้านเนี่ยฝนก็ตกนางเอกก็เดินตากฝนจนมาเจอผู้ชายสองคนและผู้ชายสองคนก็ทักนางเอกนะครับว่าหนีเที่ยวกลางคืนระวังครูดุนะมันทำให้นางเอกนั้นนึกถึงพระเอกครับแล้วเธอก็เริ่มตะโกนใส่ชายสองคนนะครับว่าฉันอยากโดนอาจารย์โกรธฉันอยากจะเห็นเขาหัวเราะซึ่งในจังหวะนั้นเองครับพระเอกเนี่ยก็มาถึงพอดีแล้วก็เห็นนางเอกกำลังสารภาพความในใจที่มีต่อเขาให้ชายสองคนฟังนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยรีบไปคว้าตัวนางเอกและก็พาขับรถไปส่งที่บ้านจากนั้นในวันต่อมาครับพระเอกก็แจกผลสอบให้กับนักเรียนในชั้นนางเอกเนี่ยทำคะแนนสอบได้ถึงเก้าสิบเจ็ดคะแนนมากกว่าที่ตกลงกันไว้ด้วยแต่พอนางเอกหันไปมองพระเอกครับเขานั้นกลับนิ่งเฉยไม่สนใจเรื่องคะแนนที่เธอทำได้ซึ่งในวันต่อมาอาจารย์ที่ปรึกษาก็บอกนะครับว่าจะมีการจัดงานแฟนซีที่โรงเรียนขึ้นและก็ให้นักเรียนเนี่ยแต่งกายมาตามหัวข้อที่เพื่อนสาวนางเอกเป็นคนเสนอนั่นก็คืองานแต่งงานแสนสุขทำให้ทุกคนในชั้นเรียนเนี่ยต้องหาชุดแต่งงานมาครับแล้วในเย็นวันนั้นนะครับนางเอกก็ไปซ้อมยิงธนูที่ชมรมแล้วก็ได้คุยกับฟูจิโอกะเขานั้นก็บอกนางเอกนะครับว่าฝีมือยิงธนูของนางเอกเนี่ยตกลงไปเยอะนะจากตอนปีหนึ่งเพราะว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยเขาประทับใจมากที่เห็นนางเอกเป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วฟูจิโอกะก็สังเกตเห็นได้นะครับว่านางเอกเนี่ยไม่ค่อยมีสมาธิซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินเนี่ยก็เริ่มร้องไห้ออกมาครับฟูจิโอกะก็เลยถามนางเอกนะครับว่าคนที่นางเอกชอบเนี่ยคืออาจารย์ใช่ไหมแล้วนางเอกก็เริ่มเล่าเรื่องราวพระเอกให้กับฟูจิโอกะฟังครับฟูจิโอกะก็เลยบอกนางเอกไปนะครับว่าฉันไม่รู้ว่าการตัดใจมันคืออะไรนะแต่ถ้าต้องตัดใจแล้วเราก็ถามให้แน่ก่อนดีไหมนางเอกเนี่ยก็ทำท่างงครับฟูจิโอกะก็เลยพูดต่อนะครับว่าถามใจตัวเองก่อนยังไม่ทันถูกทิ้งจะมานั่งเศร้าทำไมนางเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าแต่ฉันกวนเขามากกว่านี้ไม่ได้ฟูจิโอกะก็เลยบอกนางเอกกลับมาอีกนะครับว่าแต่เขาเป็นอาจารย์การถูกนักเรียนกวนเนี่ยมันเป็นงานของเขาเหมือนกันนะแล้วหลังจากนั้นก็ถึงวันงานแฟนซีของโรงเรียนนะครับทุกคนก็แต่งชุดแฟนซีมาร่วมงานนางเอกนั้นก็แต่งชุดแต่งงานสีขาวมาเลยครับแล้วเธอเนี่ยก็วิ่งออกไปตามหาพระเอกนางเอกนั้นก็เห็นพระเอกเนี่ยยืนอยู่ที่ดาดฟ้าเธอก็เลยรีบวิ่งไปหาครับแล้วก็คุกเข่าลงต่อหน้าพระเอกพร้อมกับวางมือลงบนหนังสือที่พระเอกกำลังยืนถืออยู่และก็พูดคำสาบานต่อหน้าพระเอกไปนะครับว่าจะรักพระเอกตลอดไป ไม่ว่าจะเรียนจบหรือว่าทำงานแล้วก็ตามพระเอกเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยครับที่นางเอกเนี่ยทำแบบนั้นนางเอกเห็นหน้าพระเอกทำหน้านิ่งเนี่ยก็เลยแกล้งตลกบอกไปนะครับว่าแค่ล้อเล่นนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพระเอกคุมสติตัวเองไว้ไม่อยู่ครับเขาได้ดึงนางเอกเข้ามากอดแล้วก็ก้มลงจูบนางเอกอยู่นานก่อนที่จะตั้งสติได้แล้วก็รีบลุกเดินหนีไปปล่อยให้นางเอกเนี่ยนั่งงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งในคืนนั้นเนี่ยมันก็มีกิจกรรมรอบกองไฟทุกคนเนี่ยก็ต่างสนุกสนานกันนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้แต่จ้องมองไปที่พระเอกที่กำลังทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางเอกนั้นก็เลยสับสนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยพระเอกรู้สึกยังไงกับเธอกันแน่และจากนั้นในเช้าวันต่อมานะครับมันก็ดันมีภาพหลุดของนางเอกที่จูบกับพระเอกที่ดาดฟ้าทุกคนในโรงเรียนเนี่ยก็ต่างพากันซุบซิบนินทานะครับว่านางเอกที่ดูเป็นคนเงียบๆเนี่ยแต่ทำเรื่องน่าอายแบบนี้กับอาจารย์ได้ยังไงและพระเอกเนี่ยก็ถูกอาจารย์ใหญ่เรียกพบอาจารย์ศิลปะก็บอกให้นางเอกเนี่ยรีบกลับบ้านไปก่อนแล้วจากนั้นเพื่อนของนางเอกก็มาแอบฟังการสอบสวนพระเอกที่หน้าห้องของอาจารย์ใหญ่นะครับและก็ได้ยินเรื่องที่พระเอกพูดในที่ประชุมและต่อมาเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องนางเอกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเลยครับแล้วพระเอกก็โทรมานัดนางเอกให้ออกไปเจอแล้วก็ขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีกับนางเอกส่วนนางเอกนั้นก็ขอโทษพระเอกเหมือนกันครับที่ทำให้เดือดร้อนนางเอกได้บอกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่สนใจหรอกว่าใครจะคิดยังไงแล้วก็ถามพระเอกกลับไปนะครับว่าวันนั้นทำไมอาจารย์ทำแบบนั้นคะพระเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าครูพ่ายแพ้ให้กับด้านมืดนางเอกได้ยินเนี่ยก็เสียใจมากครับที่พระเอกเนี่ยบอกว่ามันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเขาไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเธอแล้วนางเอกก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยไปส่งที่สถานีรถไฟนะครับเพื่อที่ว่าเธอเนี่ยจะกลับบ้านซึ่งในระหว่างที่นั่งรอรถไฟเพื่อกลับบ้านฟูจิโอกะเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาหานางเอกแล้วก็บอกนะครับว่ารู้เรื่องข่าวลือในโรงเรียนของนางเอกแล้วและก็ขอโทษที่เป็นคนยุยงให้นางเอกทำเรื่องแบบนั้นและพอนางเอกนั่งรถไฟมาถึงสถานีใกล้บ้านเธอก็มาเจอกับฟูจิโอกะที่รออยู่ฟูจิโอกะเนี่ยก็ปลอบนางเอกนะครับว่าพวกข่าวลือเนี่ยเดี๋ยวคนก็เบื่อถ้าอีกหน่อยเธอคบกับใครที่เป็นนักเรียนเหมือนกันคนก็จะเลิกพูดเรื่องนี้ว่าแต่คบกับฉันได้ไหมฉันชอบเธอมาตลอดตั้งแต่การแข่งขันปีที่แล้วนางเอกเนี่ยก็ไม่ตอบนะครับฟูจิโอกะก็เลยบอกต่อไปนะครับว่ายังไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้แต่ว่าฉันก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันถ้าต้องเก็บเอาไว้คนเดียวก็เลยอยากจะบอกให้รู้ไว้แค่นั้นแล้วหลังจากนั้นฟูจิโอกะก็พานางเอกไปส่งที่บ้านจากนั้นหลังเลิกเรียนนะครับเพื่อนสาวนางเอกก็มาหาที่บ้านแล้วก็บอกนะครับว่าพระเอกเนี่ยกำลังจะย้ายไปที่อื่นส่วนพระเอกในตอนนี้เนี่ยก็กำลังเก็บข้าวของครับอาจารย์ศิลปะเนี่ยก็มาช่วยพระเอกเก็บของและเพื่อนชายนางเอกเนี่ยก็มาหาพระเอกแล้วก็ต่อว่าพระเอกนะครับที่เขาเนี่ยหนีปัญหาเอาตัวรอดแล้วก็ปล่อยให้นางเอกนั้นเสียใจส่วนทางด้านเพื่อนสาวเนี่ยก็บอกให้นางเอกไปห้ามพระเอกเอาไว้ว่าไม่ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอเนี่ยทำไม่ได้เพราะเขาเป็นอาจารย์และฉันก็ไม่ควรไปรักตั้งแต่แรกแล้วแล้วนางเอกเนี่ยก็บอกเพื่อนสาวนะครับว่าจะไปซ้อมยิงธนูกับฟูจิโอกะเพื่อนสาวก็เลยบอกนางเอกกลับมานะครับว่าโลกนี้เนี่ยไม่มีใครที่จะรักเธอไม่ได้หรอกนะแล้วก็เล่าต่อนะครับว่าพระเอกเนี่ยพูดในที่ประชุมว่านางเอกเป็นคนจริงจังมีความพยายามจนเขาไม่อาจจะละสายตา จนเผลอลืมไปว่าตัวเองเป็นคุณครูและก็ขอรับผิดชอบทั้งหมดซึ่งพอนางเอกได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็รีบปั่นจักรยานไปหาพระเอกทันทีครับแต่ด้วยระยะทางที่ไกลเนี่ยก็ทำให้ปั่นจนหมดแรงแล้วก็ล้มลงจนขาเจ็บแต่ว่าด้วยความรักเนี่ยนางเอกก็ยังสู้ต่อด้วยการจูงจักรยานเดินต่อไปนะครับแล้วก็ได้เจอกับพระเอกที่ขับรถมาหานางเอกพอดีนางเอกได้วิ่งไปหาพระเอกนะครับแล้วก็ขอร้องว่าให้เขาเนี่ยอย่าลาออกเลยแล้วเธอเนี่ยก็ไปบอกครูใหญ่ว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่พระเอกเนี่ยก็กอดนางเอกนะครับแล้วก็บอกกลับมานะครับว่าไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดเพราะคุณครูเนี่ยรักเธอเข้าแล้วนางเอกเนี่ยก็ดีใจมากครับที่ได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดเธอได้ร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าทำไมหนูถึงต้องเป็นเด็กด้วยหนูอยากจะโตโตเป็นผู้ใหญ่เร็วๆพระเอกเนี่ยก็เช็ดน้ำตาให้กับนางเอกแล้วก็บอกกลับไปอีกนะครับว่าสักวันเราจะได้รักกันครูอยากให้รอถึงวันนั้นแต่ครูจะไม่บังคับเธอนะถ้าระหว่างนั้นเธอเจอคนที่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอแล้วพระเอกเนี่ยก็หยุดคิดแป๊บหนึ่งครับก่อนที่เขาจะพูดต่อมานะครับว่าไม่สิเธอต้องรอครูนะแล้วจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เข้ามากอดกันจากนั้นเนี่ยเวลามันก็ผ่านไปนะครับจนถึงวันจบการศึกษาเพื่อนชายของนางเอกก็ยืนยันนะครับว่าจะไปสารภาพรักกับอาจารย์ศิลปะที่เขาเนี่ยแอบชอบอีกครั้งส่วนเพื่อนสาวเนี่ยก็มีแฟนเป็นรุ่นน้องปีสองครับนางเอกได้เดินออกมาหน้าโรงเรียนนะครับแล้วก็เจอกับพระเอกที่กำลังยืนรออยู่เธอได้ยิ้มนะครับแล้วก็บอกพระเอกนะครับว่าอาจารย์คะหนูเรียนจบแล้วค่ะพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่ายินดีด้วยนะอยากได้อะไรล่ะนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าหนูอยากจับมืออาจารย์ค่ะพระเอกเนี่ยก็เลยส่งมือมาให้นางเอกจับครับนางเอกได้เอามือพระเอกมาแนบที่แก้มทั้งคู่เนี่ยได้สบตากันก่อนที่นางเอกจะยื่นหน้าเข้าไปจูบพระเอกและความรักที่รอคอยกันมานานแสนนานมันก็ได้พบกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วแล้วต่อไปนี้นะครับทั้งสองคนก็จะมีชีวิตรักที่ไม่ต้องกลัวความผิดอีกต่อไปแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ความรักเนี่ยไม่มีถูกหรือว่าผิดนะครับแต่บางทีเนี่ยความรักก็ต้องการเวลาที่เหมาะสมถ้ามันผิดเวลานะครับจะทำอะไรเนี่ยมันก็ดูผิดไปหมดแต่ว่าโชคยังดีนะครับที่นางเอกเนี่ยเธออดทนรอคอยจนถึงเวลาที่เหมาะสมและเธอก็ได้สิ่งที่ปรารถนาและเหนือสิ่งอื่นใดครับนางเอกเรื่องนี้เนี่ยน่ารักมากเลยทีเดียวเพื่อนๆเนี่ยคิดเหมือนกันไหมครับและมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ